กลับสบายดี เพื่อนๆทุกคน มามื้อนี้พบกันอีกแล้วกับบ่าวเพ็ดคือเก่าอีกแล้ว มามื้อนี้บ่าวเพ็ดก็แล้วว่าสิไปปั่นข้าวพี่น้องคือเก่าพี่น้อง ปั่นข้าวเอาอยู่นาทาง เกินนาน้องเกรงนาเลน แต่ตอนนี้บ่าวเพ็ดกำลังย่างไปเนาะว่าจะหน่อย จะพากันไปเบิ่งปั่นข้าวได้จะหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามบ่าวเพ็ดนี่เด้อ แล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ มีหยังกับบันดาลใจของบ่าวเพ็ดเฮ็ดได้ไปเลยนะครับพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวพอกัน บอนเข้าบอนจักบอน ปั่นข้าวเพิ่นเนี่ยบนทุ่งนองทุ่งนาเพิ่นเนี่ย มาทีนี้เดี๋ยวพอกันเด้อพี่น้องเด้อ เพ็ดกำลังย่าง ข้ามทุ่งนาตัวเองเนาะ แล้วก็ จะได้ข้ามข้ามห้วยเพิ่นเนี่ยเอ๊ะมันนี่ จะได้ฮอดจึง จึงสิได้ฮู้สิได้เห็นบัดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตอนนี้พอเห็นยางลงไป มีน้ำสิทุ่งนาเลยตอนนี้ กว้างดี บรรยากาศวิวดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าแดดออกอยู่หักสิหนาวๆเย็นๆในมื้อนี้เด้อ หนาวในเด้อมื้อนี้นี่แม่นอยู่แดดออกแต่หนาว ฮอดฤดูหนาวฤดูปั่นข้าวตีข้าวเก็บเกี่ยวแล้ว มาเพชรย่างไป วิวบรรยากาศแคมน้ำเนาะ ย่างข้ามเขื่อนนี่แหละ ย่างไปจนก็ฮอดพี่น้องเพราะว่าวันนี้ก็ย่างเอา นี่เย็นบ่ บรรยากาศวิวดีลมพัดเย็นๆอย่างตามทางพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็แปดโมงแล้วเนาะ สาวฮอดพุ่นจักสิสิมาฮอดอยู่บ่ เดี๋ยวพากันไปเบิ่ง โอ้ยย่างลอดสวนนี่แหละ สวนกาแฟเขาเจ้าเนาะ ตามสวนนี่แหละ ได้ยินแล้วเสียงจักจักแม่นอยู่บ่ ปั่นข้าวปั่นน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ฮอดพุ่นจึงว่า ว่ากันแม่นแท้บ่เสียงจัก อยู่หน้าเอาหรือว่าหน้าคนอื่นบ่ เดี๋ยวพากันไปเบิ่งเอา แม่นอีหลี เขาปั่นลงปั่นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อ ปั่นแถปั่นทางนั้นเด้อบ่ทะกันเลยเด้อบัดนี้ ลงปั่นเลย หมดแล้วพี่น้อง ลงปั่นแท้ๆ เพื่อคนบ่หลายนี่ รถไปสามคัน จะได้สี่มาคันที่สี่ ปั่นมาแล้วปั่นมาแล้ว จากมื้อนี้อยู่หนองเกรงจะเอิ้นว่า ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังปั่นข้าวปั่นน้ำอยู่ เขากำลังเริ่มปั่น ย่างเลาะไป สี่คันห้าคัน อืม กองกองก็พอสมควรอยู่ดอกนี่ กองก็พอสมควรเด้อ สุดท้ายเลย ก็เป็น มีข้อเตา อืม เฮ็ดเท่านี้ เดี๋ยว อยู่ทางนี้หมดละ พี่น้อง อันนี้เตาเตาอันนี้บอลสุดท้ายอยู่นี่บัดนี้ ยังเตาเตานี่ยังยังประวัติหนึ่ง แต่ก็เป็นกำลังเตาไม่ได้ฮู้ว่าได้จักสอบจักสอบแล้ว เนาะเออยังกันแน่นอนละ น้องได้เบิ่งคลิป ปั่นข้าวเพื่อน้ำ ก็เหมาะสมบ่ก็พอสมควรอยู่ดอก หนาน้อย แต่ข้าวพอ พอสมควรอยู่ ดีใจนำพวกเอา นะคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย